สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมตองแปดสตูดิโอหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยมีชื่อเรื่องว่า The Return of the Killer Shrews ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยอยากจะลองทำหนังแนวติดเกาะแต่ก็ไม่รู้จะเอาเรื่องไหนมาสปอยนะครับจนไปเจออยู่เรื่องนึงถึงมันจะไม่ได้เก่ามากแต่ ซี จี ก็ค่อนข้างห่วยแตกอยู่พอสมควรเรียกว่าสูสีกับละครของไทยเลยก็ว่าได้แต่ถ้าเกิดมองข้ามเรื่องกราฟิกไปเนี่ยผมคิดว่าเป็นหนังที่น่าดูมากๆเรื่องนึงเลยนะครับผมแล้วถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยอยากรู้เรื่องราวมันเป็นยังไงก็สามารถไปรับฟังผมสปอยได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับแต่ก่อนอื่นนั้นผมอยากจะขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับที่สนับสนุนให้เกิดคลิปดีๆแบบนี้ ไลน์แอดตามที่ขึ้นไว้ตรงหน้าจอเลยนะครับผมในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า มีรายงานการพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่ที่ชายฝั่งเท็กซัสนะครับเป็นหนูผีที่ออกมาอาละวาดและกัดกินนักท่องเที่ยวไปเป็นจำนวนมากและเกาะแห่งนี้นั้นก็ได้กลายเป็นเกาะร้างซึ่งไร้ผู้คนอยู่อาศัยเวลาเนี่ยก็ผ่านไปกว่าห้าสิบปีทอนกับลุกทั้งคู่ถูกว่าจ้างนะครับให้มาส่งที่เกาะร้างแห่งนี้โดยคนที่จ้างมาเนี่ยก็เป็นถึงเจ้าของรายการทีวีต้องการจะมาถ่ายรายการที่เกาะร้างซึ่งทอนก็พยายามเตือนนะนะเฮ้ยคุณมาที่นี่คุณไม่กลัวหรอทางที่ดีเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนที่ถ่ายทำตอนนี้ก็ยังทันนะแต่วอลลี่ที่เป็นเจ้าของรายการกับคิตตินภรรยาก็ไม่ได้สนใจที่ทอนเตือนสักเท่าไหร่นะครับพอไปถึงก็มีทีมงานส่วนหนึ่งได้เดินทางมารอที่เกาะร้างแห่งนี้อยู่แล้วซึ่งก็มีแซมหัวหน้าฝ่าย production มารอต้อนรับนะครับผมทอนเนี่ยก็รีบทวงค่าจ้างเลยนะเพราะเขาก็ไม่อยากอยู่ที่นี่นานเกินไปแต่วอลลี่กับลีลาไม่ยอมจ่ายค่าจ้างครับบอกกับทอนว่าเขาต้องเอาของลงจากเรือให้หมดซะก่อนถึงจะยอมจ่ายซึ่งไอ้วอลลี่มันก็เป็นคนที่ค่อนข้างกวนตีนนะนะทำให้ทอนเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ครับยังคงต้องรอต่อไปและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้มีทีมงานสองคนนะครับผมกำลังเดินหาฉากเพื่อถ่ายทำรายการแต่ทั้งสองคนนั้นดันไปเจอเข้ากับโครงกระดูกอะไรสักอย่างซึ่งพอมองดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นโครงกระดูกของมนุษย์นั่นแหละครับทั้งคู่เลยตัดสินใจโทรไปบอกแซมแต่ด้วยความที่มันเป็นเกาะร้างอะนะครับสัญญาณมันขาดหายทำให้แซมจับใจความที่ทั้งคู่พยายามบอกไม่ได้แล้วสักพักเนี่ยก็มีหนูยักษ์นะครับผมออกมาเล่นงานทั้งคู่ทำให้ทั้งคู่นั้นตายคาที่ไปเลยครับซึ่งแซมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าทั้งคู่นั้นเจอกับตัวอะไรได้ยินแต่เสียงหนูที่กำลังฉีกกินร่างของทีมงานแต่ว่าเขาก็ต้องทิ้งเรื่องนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าผู้กำกับโทรมาเร่งแซมว่าได้เวลาที่ต้องถ่ายทำรายการแล้วครับผมโดยกองถ่ายเนี่ยก็จะมีวิลลาดที่เป็นผู้กำกับมิกกี้เป็นตากล้องแล้วก็เรโน่เป็นนักแสดงซึ่งรายการที่มาถ่ายทำกันเนี่ยก็เป็นรายการ Survival ในเกาะร้างถ้านึกภาพไม่ออกก็ให้นึกถึงแบกิวเลยนะทอนก็ถามแซมนะครับว่าเขามารออยู่ที่นี่นานขนาดไหนแล้วแซมก็บอกว่าเขากับทีมงานนั้นมารอตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับทอนก็เลยถามว่าเจออะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่าแซมก็ตอบกลับมานะครับว่านอกจากผู้กำกับแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่แปลกเลยนะแล้วการถ่ายทำมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผมซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับรายการโโง่ๆรายการหนึ่งอะนะเพราะว่าขนาดแพะเนี่ยยังไม่สามารถหาแพะจริงๆมาถ่ายได้เลยก็ต้องเอาทีมงานเนี่ยแหละครับมาสวมชุดเป็นแพะไอ้ผู้กำกับเนี่ยมันก็ถามทีมงานอะนะว่าแล้วแพะจริงๆล่ะทำไมไม่เอาแพะจริงๆมาถ่ายทีมงานก็บอกว่าเจ้าของแพะมันขึ้นราคาครับผมก็เลยต้องเอาเงินไปซื้อชุดแพะมาใส่แทนผู้กำกับมันก็เออเอ้ายังไงก็ต้องถ่ายต่อวะโดยฉากนี้เนี่ยก็จะทำเป็นว่าแพะป่าถูกงูเลื้อยมาฉกนะครับโดยงูที่เตรียมมาก็เป็นงูจริงๆนี่แหละแต่ก็ได้วางยาสลบมันเรียบร้อยแล้วแต่พอได้เวลาถ่ายทำงูมันกลับฟื้นขึ้นมาซะงั้นครับมันก็ได้ฉกเข้าไปที่ตูดของทีมงานหลังจากนั้นมันก็เลื้อยหายเข้าไปในป่าแต่ก็โชคดีนะครับที่งูตัวนั้นมันเป็นงูที่ไม่มีพิษแล้วผู้กำกับเนี่ยก็บอกให้เรโน่ทำเป็นดูดพิษงูเพื่อช่วยชีวิตแพะซึ่งมันก็คือตูดของทีมงานนั่นแหละครับเรโน่กับผู้จัดการส่วนตัวนั้นก็ปฏิเสธนะครับผมเพราะกลัวว่ามันจะไปกระทบภาพลักษณ์และชื่อเสียงของเขาผู้กำกับก็บอกงั้นก็ลากแพะผู้น่าสงสารเนี่ยมาที่ปลอดภัยก็แล้วกันเรโน่มันก็ตกลงนะครับแล้วก็ลากทีมงานตามที่ผู้กำกับสั่งมาอย่างทุลักทุเลหลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงเวลาพักเที่ยงซึ่งทอนก็ยังไม่ได้เงินตามที่เขาต้องการเลยนะแต่ลุกเพื่อนที่มาด้วยกันก็บอกกับทอนว่าดีแล้วนายจะรีบไปไหนอยู่นี่ก็มีข้าวให้กินฟรีซึ่งก็เหมือนว่าลุกมันจะไม่เคยได้ยินประวัติของเกาะนี้มาก่อนนะครับก็เลยไม่ได้กลัวอะไรมากและในระหว่างที่ทุกคนในกองถ่ายกำลังพักเที่ยงแซมที่ยังไม่เจอกับลูกน้องทั้งสองคนที่หายตัวไปนั้นก็ไม่นิ่งเฉยนะครับผมสั่งให้ทีมงานออกไปตามหาทั้งคู่แต่นั่นมันก็ทำให้เธอไปเจอเข้ากับหนูยักษ์แล้วก็โดนมันแดกแซมที่รู้สึกว่าทีมงานที่เขาสั่งไปนั้นดันหายไปอีกคนจึงออกตามหานะครับแล้วแซมก็ได้พบกับวอของทีมงานที่เปื้อนเลือดถูกวางทิ้งเอาไว้แต่แซมก็เดินกลับมาโดยที่ยังไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใครเลยก็ได้แต่กลับมาถามมิกกี้ตากล้องนะครับผมว่าเจอลูกน้องเขาทั้งสองคนที่หายตัวไปบ้างหรือเปล่ารวมถึงเด็กกองถ่ายอีกคนนึงที่เขาสั่งให้ไปตามหาแต่ก็ดันมาหายตัวไปด้วยอีกคนแต่มิกกี้ที่อยู่ในกองถ่ายตลอดก็ไม่ได้เจอกับทั้งสามคนเช่นเดียวกันครับและในระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันเนี่ยก็มีจูลี่ซึ่งเธอก็คือแฟนสาวของเลโน่นะครับเข้ามาขัดจังหวะและเหมือนว่าจูลี่เธอจะชอบแซมด้วยนะครับผมแต่จริงๆจูลี่นั้นต้องการให้แซมผลักดันเธอไปเป็นดาราเท่านั้นเองฝั่งมิกกี้ที่ดูเหมือนจะชอบแซมด้วยเหมือนกันเนี่ยเธอก็เซ็งมากๆเลยครับจนผู้ช่วยสังเกตเห็นใบหน้าอันบึ้งตึงของมิกกี้ก็ถามกับมิกกี้นะว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่ามิกกี้ก็ระบายเรื่องที่แซมชอบไปยุ่งกับผู้หญิงในกองถ่ายนะครับผู้ช่วยก็รู้ทันทีเลยนะว่ามิกกี้คงจะหึงแซมนั่นแหละแล้วเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปจนแซมเกิดทนไม่ไหวเพราะคนหายไปทั้งสามคนกลับไม่มีใครสนใจออกตามหาก็นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับผู้กำกับนะฮะแต่ไอวิลลาดเนี่ยก็ตอบมาแบบกวนตีนเลยนะว่าคงตายไปแล้วมั้งแถมมันยังจะเอาคนที่หายไปมาเป็นเครื่องมือในการเรียกเรตติ้งของรายการคือมันก็จะเปลี่ยนจากรายการเอาชีวิตรอดมาเป็นรายการตามหาศพของทีมงานแล้วทุกคนก็ดันไปเห็นด้วยกับวิลลาดโดยเฉพาะเลโน่นะครับผมเพราะถ้าเกิดทำสำเร็จมันก็จะได้หน้าจากสื่อไปเต็มๆฝั่งทอนกับลุกที่ยังไม่ได้ค่าจ้างสักทีเนี่ยก็ตัดสินใจจะนอนรออยู่บนเรือเพราะมันก็เริ่มจะมืดค่ำแล้วนะและในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังกลับไปที่เรือนั้นก็มีผู้ชายอีกคนนึงครับผมซึ่งมันก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเกาะแห่งนี้อยู่แล้วแล้วชายแก่คนนั้นเนี่ยก็รู้จักชื่อของทอนด้วยนะและเขาก็แค้นทอน มากๆเลยด้วยในคืนแรกนะครับผู้ช่วยของวิลลาดเธอค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยเพราะการเปลี่ยนจากรายการเอาตัวรอดมาเป็นรายการตามหาศพทีมงานมันก็ต้องมีการเปลี่ยนบทนะครับแล้วก็เป็นเธอเองที่ทำหน้าที่ในการเขียนบทแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ต้องยอมตกลงนะครับผมเพราะวิลลาดมันจะแบ่งกำไรให้เธอไปใช้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่ารายการมีเรตติ้งดีตัดมาที่วอลลี่กับแฟนสาวทั้งคู่นั้นต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับจึงกางเต็นท์ห่างจากทีมงานออกมาแต่ว่าจู่ๆเนี่ยก็มีเสียงแปลกๆอยู่บริเวณข้างเต็นท์ซึ่งมันก็คือเสียงของหนูผีนั่นแหละครับแล้วหนูผีมันก็ได้พังเต็นท์เข้ามากินทั้งคู่ตายคากองเงินของตัวเองไปเลยครับจนเช้าวันต่อมาทอนที่ตั้งใจจะรีบมาทวงค่าจ้างกับวอลลี่ก็ไม่พบทั้งคู่พบเพียงแค่ธนบัตรที่เปื้อนเลือดนะครับผมแถมนอกจากนี้ยังได้เจอกับเศษผ้าอะไรสักอย่างที่ตกอยู่บริเวณแถวนั้นซึ่งมันก็คือเศษเสื้อของทีมงานนั่นแหละทั้งคู่เนี่ยก็นำเรื่องนี้ไปบอกกับวิลลาดทันทีเลยนะแต่แทนที่วิลลาดมันจะกลัวและรีบพาลูกน้องอพยพกลับไม่รู้สึกรู้สาอะไรและพยายามที่จะถ่ายกันต่อแถมมันยังเอาเศษเสื้อที่เก็บมาได้เนี่ยมาจัดฉากทำทีเป็นว่าเลโน่เป็นคนหามันเจอและในระหว่างถ่ายรายการผู้ชายลึกลับมันก็เป็นคนที่ควบคุมหนูพวกนี้แหละครับและเมื่อมันเป่าปี่ออกมาหนึ่งทีหนูพวกนี้มันก็จะวิ่งออกล่าเหยื่อด้วยความบ้าคลั่งพวกมันเนี่ยก็เดินมาข้างหลังเลโน่นะครับผมทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปช่วยเลยสักคนแล้วเลโน่ก็โดนพวกมันลุมกัดพร้อมกับโดนลากหายไปต่อหน้าต่อตาเหลือไว้เพียงแค่แขนข้างเดียวนะครับที่เอาไว้ดูต่างหน้าเท่านั้นทำให้ผู้กำกับต้องอพยพลูกน้องกลับไปที่เรือในขณะเดียวกันก็มีทีมงานแยกออกไปถ่ายทำนั่นก็คือแซมที่มากับจูลี่และลูกน้องอีกคนซึ่งลูกน้องมันก็โดนหนูผีลากไปกินต่อหน้าต่อตาส่วนทีมของมิกกี้ก็มีทีมงานถูกหนูผีมันลากไปแดกด้วยเช่นเดียวกันเหลือเพียงแค่มิกกี้กับผู้ช่วยนะครับผมที่ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดทุกคนเนี่ยก็วิ่งกลับมารวมตัวกันแต่ทางไปขึ้นเรือมันก็มีพวกหนูผีอยู่เต็มไปหมดทอนจึงตัดสินใจนะครับพาทุกคนมาหลบในสำนักงานเก่าและเหมือนว่าทอนเนี่ยจะรู้ว่ามันคือตัวอะไรและเขาก็เคยมาที่นี่ด้วยแซมจึงถามกับทอนนะครับว่าคนที่อยู่นอกป้อมตอนนี้แต่ยังมีชีวิตรอดหรือเปล่าซึ่งก็หมายถึงมิกกี้นั่นแหละครับเพราะเธอไม่ได้อยู่ที่นี่กับพวกเขาด้วยทอนก็บอกให้แซมทำใจนะครับผมเพราะหนูผีพวกนี้มันเป็นสัตว์กระหายเลือดโดยพวกมันจะต้องกินเนื้อมนุษย์ให้มากกว่าน้ำหนักตัวมันถึงสิบเท่าก่อนที่มันจะอดอาหารตายขณะเดียวกันมิกกี้กับผู้ช่วยก็ได้วิ่งเข้ามาหลบในถ้ำนะครับแต่ก็ดันเป็นที่กบดานของชายลึกลับผู้นั้นจึงทำให้ทั้งคู่ถูกมันจับตัวเอาไว้ได้ส่วนคนที่อยู่ในป้อมตอนนี้ก็ไม่ยอมนิ่งเฉยนะครับผมพวกเขาค้นพบว่ามันยังมีแหล่งพลังงานไฟฟ้าถึงแม้ว่ามันจะเหลือน้อยนิดแต่มันก็เพียงพอที่จะเอาไปสร้างรั้วไฟฟ้าเพื่อจัดการกับหนูผีพวกนั้นได้และในระหว่างที่ทุกคนกำลังมุ่งหน้าทำรั้วไฟฟ้าแซมก็เห็นว่าวิลลาดกับพรรคพวกของเขานั้นได้หายตัวไปแต่เมื่อแซมออกไปตามหาเนี่ยก็พบว่าพวกวิลลาดมันยังคิดจะถ่ายทำกันต่อนะครับผมโดยวิลลาดกับผู้ช่วยทั้งคู่นั้นหลอกทีมงานที่มันถูกงูกัดให้มาเป็นตัวล่อของพวกหนูผีเพื่อมันจะได้เก็บภาพของหนูผีเอาไว้พระเอกเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจนะเพราะว่ามันควรที่จะเลิกถ่ายได้แล้วไอ้ทีมงานที่มันถูกบังคับมามันก็บอกแซมนะว่าผมไม่ได้อยากมาถ่ายนะผมถูกบังคับมาแล้วตอนนี้ผมก็กลัวม มากๆเลยแต่ว่าทันใดนั่นเองชายลึกลับมันก็เป่าปี่อีกแล้วครับผมแล้วหนูผีมันก็วิ่งมารุมกัดทีมงานแซมเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยครับแถมเขายังถูกหนูผีพวกนั้นวิ่งไล่กัดไปอีกคนส่วนวิลลาดกับผู้ช่วยตัวปัญหาก็ไม่ได้คิดจะช่วยทั้งคู่เลยนะวิ่งกลับไปที่ป้อมทันทีแซมที่วิ่งหนีออกมาก็ไปหยุดที่ลำธารนะครับเมื่อพบว่าหนูพวกนั้นมันหยุดวิ่งเขาจึงมั่นใจว่าพวกหนูผีมันกลัวน้ำแซมก็เลยตัดสินใจวิ่งไปตามลำธารนะครับผมแล้วเมื่อทอนกับลุกทั้งคู่ช่วยกันสร้างรั้วไฟฟ้าจนใกล้เสร็จก็ได้มีเสียงปี่ของชายลึกลับดังขึ้นมาอีกครั้งจึงจะทำการเปิดใช้งานรั้วไฟฟ้าทันทีที่เสร็จนะครับแต่ก็ดันไปไว้ใจผิดคนโดยจะให้วิลลาดเป็นคนสับคัทเอาท์และลุกก็จะเป็นคนส่งสัญญาณเมื่อพร้อมลุกมันก็ตะโกนบอกวิลลาดนะครับเมื่อฉันพูดว่าเอาเลยเนี่ยสับคัทเอาท์ได้เลยนะแต่วิลลาดเนี่ยมันได้ยินแต่คำหลังนะครับผมอ๋อสับคัทเอาท์เลยเหรอแล้วมันก็สับคัทเอาท์ลงทั้งๆที่ตอนนั้นมือของลุกยังทำรั้วไฟฟ้าอยู่เลยแล้วผู้จัดการของเลโน่ที่เห็นว่าเครื่องมันจะทำงานนั้นเธอก็ผลักลุกออกไปทำให้เธอโดนรั้วช็อตแทนตายคาที่ไปเลยครับผมนี่ก็เป็นอีกครั้งที่วิลลาดมันทำให้คนอื่นต้องตายลุกก็โมโหมากๆเลยครับชกหน้าสั่งสอนมันไปหนึ่งทีหลังจากนั้นเนี่ยลุกก็อยากจะรู้ที่มาที่ไปของเจ้าหนูพวกนี้นะครับทอนก็เลยยอมเล่าให้ทุกคนฟังนะว่าสมัยก่อนเนี่ยนั่นก็คือห้าสิบปีที่แล้วเขากับเพื่อนคนนึงเคยมาส่งของให้กับนักวิทยาศาสตร์ซึ่งก็มีการทดลองการแก้ไขการเพิ่มขึ้นของประชากรแต่มันก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งมีชื่อว่าเจอรี่ดันไปฉีดสารเร่งการเติบโตให้กับหนูทดลองทำให้มันกลายเป็นหนูผีแล้วหนูพวกนั้นเนี่ยมันก็แดกนักวิทยาศาสตร์ทุกคนรวมไปถึงเพื่อนของทอนที่ไปด้วยกันมีชื่อว่าลุกนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วลุกคนปัจจุบันไม่ได้ชื่อว่าลุกนะครับเพียงแต่ทอนชอบเรียกเขาว่าลุกเท่านั้นเองและในระหว่างที่คุยกันเครื่องปั่นไฟมันก็ดับลงเนื่องจากพลังงานหมดลุกเนี่ยก็นึกขึ้นได้นะครับผมว่าบนเรือมันยังมีแบตสำรองแต่ด้วยความที่ทั้งคู่นั้นแก่มากๆแล้วจึงไม่สามารถวิ่งไปที่เรือโดยที่ไม่ให้หนูกัดได้วิลลัดกับผู้ช่วยมันก็เหมือนจะมีแผนอะไรสักอย่างเลยขออาสาเป็นคนวิ่งไปเอาแบตมาให้ซึ่งจริงๆมันก็ตั้งใจจะไปที่เรือแล้วก็ขับหนีนั่นแหละครับแต่ตอนนั้นก็ไม่มีทางเลือกนะครับผมก็เลยต้องฝากชีวิตทุกคนไว้ที่วิลลาดวิลลาดก็บอกไว้ใจฉันได้ยังไงฉันก็จะกลับมาช่วยทุกคนแล้วพอวิลลาดกับผู้ช่วยวิ่งออกไปแล้วเนี่ยจูลี่ที่เหมือนจะรู้แผนของทั้งคู่ก็วิ่งตามออกไปทันทีครับถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่เต็มใจให้จูลี่ไปด้วยนะแต่ไหนๆมาแล้วก็ตัดสินใจหนีไปด้วยกันทั้งสามคนเลยและเมื่อวิ่งมาถึงท่าเรือก็ยังไม่ทันได้ขึ้นเรือเลยครับเพราะมันมีหนูผีมาดักรอที่ท่าเรืออยู่แล้วแล้ววิลลาดกับผู้ช่วยเนี่ยก็โดนหนูผีกระโดดงับคอมีเพียงแต่จูลี่เท่านั้นนะครับผมที่สามารถเอาชีวิตรอดกลับมาได้ตัดมาที่แซมเขาวิ่งหนีจนมาเจอเข้ากับถ้ำซึ่งมันก็คือถ้ำที่มิกกี้กับผู้ช่วยโดนจับตัวไว้นั่นแหละครับแซมที่พยายามจะช่วยทั้งคู่ก็โดนมันจับตัวไปด้วยอีกคนแต่มันก็ทำให้ทั้งสามคนสงสัยนะว่าทำไมมันไม่ฆ่าพวกเขาหรือมันอาจจะเก็บพวกเขาไว้เป็นตัวประกันหลังจากที่ทั้งสามคนที่ติดอยู่ในป้อมคิดว่าผู้รอดชีวิตมีเพียงแต่พวกเขาและไหนๆก็จะตายกันหมดทอนจึงจะออกไปตามล่าคนที่มันสั่งการหนูนะครับเขาเชื่อว่ามันต้องมีคนคอยสั่งการเพราะทุกครั้งที่หนูมาเนี่ยก็จะมีเสียงปี่ดังขึ้นมาก่อนเสมอแต่ทอนก็ตัดสินใจออกไปตามล่าคนเดียวโดยจะให้ลุกคอยดูแลจูลี่อยู่ในป้อมจนทอนเนี่ยเดินมาถึงถ้ำที่เป็นที่กบดานของชายลึกลับและชายผู้นั้นเนี่ยมันก็คือเจอรี่นะครับผม นักวิทยาศาสตร์ที่มันทดลองผิดพลาดทำให้เกิดเป็นหนูผีแต่มันก็ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งคนที่มันรอคอยก็คือทอนเนี่ยแหละครับมันแค้นที่สมัยอดีตทอนไปจีบแฟนของมันจนทำให้ทั้งคู่ต้องชกต่อยกันและเป็นฝั่งทอนที่ชนะนอกจากนี้เจอรี่มันยังคิดจะฆ่าทอนโดยการปิดประตูหนีเพื่อให้หนูผีมากินแต่ทอนก็สามารถปีนเข้าไปในป้อมได้ทันและสุดท้ายทอนก็พาคนรักของเจอรี่หนีไปโดยใช้ถังน้ำมันลอยไปตามน้ำและความจริงแอนที่เป็นคนรักของเจอรี่เนี่ยก็มีใจให้กับทอนด้วยนะครับทอนก็พยายามพูดเพื่อถ่วงเวลาให้ทั้งสามคนแก้มัดเชือกโดยถามสารทุกข์สุขดิบนะครับว่าแกอยู่ที่นี่ได้ยังไงตั้งห้าสิบปีเจอรี่มันก็เล่าให้ฟังนะว่าแรกๆฉันก็กินอาหารที่เหลือๆแล้วฉันก็แบ่งให้กับพวกหนูผีกินด้วยทำให้หนูผีคิดว่าฉันเป็นเจ้านายแต่พออาหารหมดเนี่ยฉันก็จำเป็นต้องกินเนื้อคนพวกนักท่องเที่ยวพวกเขามาตลอดทำให้ฉันมีอาหารไม่เคยขาดและมันก็ทำให้ฉันรู้ว่านี่แหละคืออาหารสุดโอชะทำเอาทุกคนนี่โอ้โหแทบอ้วกกันเลยและสิ่งหนึ่งนะครับที่มิกกี้อยากรู้ว่าทำยังไงพวกหนูผีมันถึงเชื่อฟังเจอรี่มันก็หยิบปี่ขึ้นมานะครับผมมันได้ดัดแปลงเสียงปี่ให้คล้ายกับเสียงของพวกหนูมากที่สุดจึงทำให้มันสามารถสั่งการหนูพวกนั้นได้แล้วแซมเนี่ยก็สามารถแก้มัดเชือกที่มือได้เสร็จพอดีจึงลุกขึ้นไปรวบตัวเจอรี่เอาไว้ครับทอนก็เลยสั่งให้เจอรี่คอยเป่าขลุ่ยไล่พวกหนูจนกว่าพวกเขาจะกลับไปขึ้นเรือไม่งั้นเนี่ยเจอรี่อาจจะโดนหนูพวกนั้นมากินเข้าไปด้วยตัดมาที่ลุกกับจูลี่นะครับผมเมื่อป้อมไร้ซึ่งรั้วไฟฟ้าก็ทำให้หนูพวกนั้นพังรั้วเข้ามาครับมันก็กระโดดงับจูลี่และในตอนที่มันกำลังจะตามมาฆ่าลุกไปอีกคนเนี่ยก็มีเสียงขลุ่ยดังขึ้นมานะครับผมทำให้หนูพวกนั้นเดินหนีไปจากลุกซึ่งก็เป็นทอนนั่นแหละครับที่ตามมาช่วยลุกเอาไว้และในระหว่างที่ทุกคนเดินไปขึ้นเรือมันก็มีพวกหนูผีนะครับที่เดินตามมาโดยพวกเขาก็สั่งให้เจอรี่เนี่ยมันคอยเป่าขลุ่ยไล่หนูเอาไว้และในระหว่างนั้นแซมก็ได้กลิ่นก๊าซที่มันรั่วไหลออกมานะครับซึ่งมันก็คือก๊าซมีเทนเป็นก๊าซไวไฟนะครับผมพอมาถึงท่าเรือเจอรี่มันก็ไม่ยอมเป่าขลุ่ยแล้วครับแถมมันเนี่ยยังปาขลุ่ยลงน้ำทำให้หนูพวกนั้นพยายามจะวิ่งมากัดพวกเขาแต่แซมก็ได้ใช้ปืนยิงพลุยิงใส่ก๊าซมีเทนทำให้มันเกิดไฟลุกไหม้แล้วพวกเขานั้นก็กลับขึ้นเรือได้อย่างปลอดภัยครับผมโดยมีผู้รอดชีวิตเพียงห้าคนเท่านั้นจากนั้นเนี่ยในตอนท้ายเหมือนว่าเจอรี่กับพวกหนูมันจะยังไม่ตายนะครับแล้วเรื่องราวของ Return of the Killing Shrews ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่สนับสนุนให้เกิดคลิปดีๆแบบนี้ ไลน์แอดเนี่ยผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอหรือคลิกที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมและถ้าหากคุณผู้ชมต้องการดูหนังเต็มเรื่องที่นี่เลยนะครับ เอส แปด แปด เอช ดี ดอท คอม ลิงก์จะอยู่ที่ใต้คลิปถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมสำหรับวันนี้ผมตองแปดต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ